คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ เลขสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับ อยากชมเลขสูตรสองตัวนะครับแอดคิมก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับอ่าก็มีความมั่นใจสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ข้อสอบของแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็เจาะ ศูนย์สาม นะครับ เข้านะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ มาตามนัดตามสูตรนะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่โชคดีนะครับ สำหรับข้อสอบวันนี้นะครับ แอดก็คิดคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมข้อสอบพร้อมกันเลยนะครับ แอดคิมก็มั่นใจนะครับ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนกันนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขข้อสอบนะครับในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแอดคิมนำโชคก็บวกข้อสอบนะครับออกมาแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ข้อสอบนะครับทั้งหมดก็เดินทางมาถึง สิบ ครั้งแล้วนะครับ สิบ ครั้งแล้วนะครับสำหรับเดือนสิงหานะครับ สิบ ครั้งนะครับสูตรนะครับ เข้า แปด นะครับ เข้าฝั่งไทยฝั่งลาวก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับหลุดเลยก็คือสอง นะครับ สองครั้งนะครับก็คือครั้งที่เก้านะครับวันที่เก้านะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองครั้งนะครับแปด สิบครั้งเข้าแปดก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับล่าสุดนะครับก็สอบออกอยู่ที่ สี่ สี่ เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับแต่ละที่ข้อสอบไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่จะเอาสี่เก้านะครับผมเป็นข้อสอบล่าง แต่ละที่ก็จะเอาเก้าสามนะครับบางที่ก็เอาศูนย์สามสามศูนย์สำหรับศูนย์หกหนึ่งนะครับข้อสอบบนด้วยกันนะครับต่างจากข้อสอบไทยนะครับข้อสอบไทยจะเป็นศูนย์หกหนึ่งบนแล้วก็ไปออกข้อสอบล่างต่างหากนะครับจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับ ในจำนวนสามตัวนี้นะครับอ่าสำหรับข้อสอบไทยข้อสอบพี่ลาวเขาบางที่เขาก็จะเอาสี่เก้านะครับบางที่ก็จะเอาเก้าสามบางที่ก็สามศูนย์ข้อสอบไทยแต่ละพื้นที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับแนวทางนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็เข้าศูนย์สามนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรนะครับเพราะว่าช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับก็คือเลขสูตรนะครับตารางวัน นะครับเป็นเลขสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นะครับจะใช้สูตรมังกรทองนะครับในการคำนวณนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับ อ่าแอดคิมก็มีอยู่สามสูตรนะครับมีสูตรของมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกลางวัน ก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับออกวันไหนนะครับก็คำนวณวันนั้นนะครับออกจันทร์ก็คำนวณจันทร์ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับออกวันที่ สิบหกที่ผ่านมาไอ้คิมจับได้สองนะครับเจาะเข้านะครับสองแปด นะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับสำหรับล่าสุดนะครับวันพุธเหมือนกันนะครับมานะครับผมเลขเก้านะครับเลขสายสี่ก็มานะครับไอ้คิมจับได้ศูนย์นะครับแต่ว่าเจาะทางนอกช่องนะครับก็เข้าอยู่นะครับศูนย์สาม นะครับเจาะ เจาะตัวนอกตารางนะครับเข้าศูนย์สามด้วยนะครับบางที่เอาเก้าสี่ นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขหกนะครับเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขศูนย์กับแปดคือเลขส่วนเกินสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกัน นะครับสำหรับนะครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหานะครับแอดจะใช้สูตรนะครับของมังกรทองทั้งหมดเลย นะครับหกตัวจะใช้มังกรทองทั้งหมดเลยนะครับ แอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงตกองใจ เอฟ ซี พี่น้องหรือเปล่าก็มารับชมเลยชุดวินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้นะครับชุดวินหกตัวพอ นะครับเจ็ดตัวไม่ไหวนะครับแปดตัวก็ไม่ได้นะครับเก้าตัวก็ไม่ได้นะครับสำหรับชุดวินนะครับสิบตัวก็ไม่ได้นะ นะครับสิบตัวได้พี่น้องว่าเอา นะครับแอดคิมชุดวินสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังไปแล้ว <laughs> นะครับหกตัวพอนะครับเอาตามตัวเลขเลยนะครับหกตัวนะครับมาทั้งหกก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรบวกออกมาได้ชอบค่อยตาม จะใช้เลขนอกตารางนะครับเน้นรูดนะครับอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ชอบค่อยนะครับตามนะไอ้กระบวกสูตรได้อยู่ สำหรับศูนย์นะครับจะเจาะไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี พี่น้องข้อสอบ เน้นรูดศูนย์จะเจาะอยู่ที่นะครับศูนย์สอง นะครับก็จะมีศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์สอง สองศูนย์นะครับศูนย์ห้านอกตารางนะครับใช้นอกตารางผสมประสานนิดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หกในตารางนะครับตามนี้นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้อย่างนี้ก็จับคู่อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับผมแต่ว่าในในกลุ่มนะครับแอดจะเจาะให้อยู่ที่ นะครับห้าคู่นะครับหน้าช่องแอดเจาะสามพอนะครับใครอยากเข้ากลุ่ม ก็เชิญนะครับจะเจาะให้เต็มเต็มห้าคู่เพราะว่าเจาะน้อยโอกาสพลาดมันเยอะนะครับเจาะห้าคู่พอดีนะครับ โอกาสเสียวุบวับวุบวับนะครับเอาสำหรับตัวต่อไปก็คือหนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์หนึ่ง นะครับสามหนึ่ง แล้วก็อ่าเจ็ดหนึ่งนะครับจะเจาะประมาณนี้นะครับออเดิร์ฟนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจับเป็นศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ เด่นของเรานะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับตัวเด่นตัวจี๊ดนะครับแอดคิมก็จะเจาะให้ นะครับ หรือพี่น้องจะจับเป็นอ่าศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งก็ได้นะนะแอดคิมจะจัดให้อย่างนี้นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวังศูนย์ สอง เลขนอกตารางนะครับแล้วก็ศูนย์ ห้านะครับก็ระวังศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็สาม หนึ่งนะครับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับกันไว้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ สำหรับนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้นะครับสามารถจับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินของเรา นะครับสำหรับสี่ตัวนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะครับใครอยากได้ชุดกันนะครับไปตามที่เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวจะกันให้นะครับอ่าหนึ่งสามห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะครับแล้วก็แปดศูนย์หกหกนะครับประมาณนี้นะครับชุดกันของเรา นะครับแล้วก็เป็นสี่หนึ่ง ศูนย์หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับสี่หนึ่งหกศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนานะครับสำหรับพี่น้องอยากได้หกตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ นะครับสี่แปดสามศูนย์หกหนึ่งอ้าว <laughs> อันนั้นมันของเขา นะครับก็จะเป็นสี่ แปด ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์นะครับชุดหกตัวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันรองมาให้นะครับก็ระวัง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่สี่นะครับเจาะให้สี่คู่นะครับสายเบิ้ล นะครับสำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบข้อสอบจากทางช่องแอคคิมนำโชคพารวยคำนวณมาให้ก็สามารถจับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัว นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางสูตรที่คำนวณจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ข้อสอบนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวหรือว่าสูตรตัวกันนะครับก็คอมเมนต์เข้าไปท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ